Peb koj nyob no. ยิงนกยิงนก Tata mà bé thay thì lấy nó rồi tata mà tata với đâu.
ล่าสุดนะคะ มีบทรายงานของลาวได้ออกมาโพสต์ชี้แจงและรายงานว่าเนาะ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะทุกคนระหว่างไทยกับกัมพูชาเนาะ เขมรนะทุกคนได้ยิงปืนใหญ่ใส่กัน และล่าสุดนะคะ มีระเบิดอยู่ประมาณ สิบ ลูกเนาะตกลงมาทางฝั่งลาวนะเฮ็ดให้มีความอ่าเสียหายอยู่หลายพอสมควรเนาะนั่นก็คือแขวงจำปาสักนะ หลายๆคนแชร์ทางโซเชียลสนั่นทีบนะทุกคนและก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะเพิ่นส่งมาบอกน้องแพรวาว่าให้ ระวังแหน่เด้อว่ามันใกล้กันบ่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเว้าถึงคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะก่อนอื่นแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังจ้ามื้อนี้น้องแพรวาก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะจ้าทุกคนจ้าเนาะตอนนี้ก็อยู่เถียงข้างหน้าต้องขอโทษขออภัยเนาะได้ยินเสียงไก่เสียงเขียดเสียงกบฮ้องนะคะพอดีว่า เรื่องราวนี้เนาะจะบ่เว้าถึงก็บ่ได้เพราะว่าคือเพิ่นก็จะมีรายงานออกมาเนาะว่าอ่า อืมเพิ่นบอกว่าเนาะ มูลแขวงจำปาสักรายละเอียดลุ่มนี้เนาะเพิ่นบอกว่าวันที่ยี่สิบสี่นะทุกคนถึงวันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบเนาะกำลังกัมพูเจียกับไทยกำลังได้ปะทะกันเวลาเก้าโมงสี่สิบนะพี่น้องมีลูกปืนใหญ่เนาะตกใส่ดินลาวเนาะตกใส่ดินลาวจำนวนสิบลูก แต่บ่ฮู้ว่าเป็นลูกปืนของฝ่ายใดลูกปืนใหญ่ ได้ตกใส่ห้องน้ำอ่า อ่าจุดประสักนะทุกคน ห้องน้ำเนาะแล้วก็หนึ่งลูกเสียหายหนึ่งหลังนะทุกคนตึกใส่และก็มีครัวเรือนของพี่น้องประชาชนเนาะและเพิ่นก็ได้ออกมาแจ้งอีกว่าบางเพจก็แจ้งออกมาว่ามันเป็นข้อมูลเท็จนะข้อมูลเท็จคือสิมีการแถลงการออกมาแบบนี้ และกะแพรว่าได้ไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะ อันนี้ก็คือคนลาวบางคนเพิ่นก็จะคอมเมนต์ว่ามันเกิดเป็นเรื่องจริงเนาะ เพราะว่าเหตุตกใส่ดินลาวหั้นจริง แต่ว่าเราบ่รู้ว่าเป็นฝ่ายใดเนาะ บ่รู้ว่าฝ่ายใดเลย และทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้ออกมาแถลงการณ์นะทุกคน ออกมาโพสต์ข้อความว่า อ่า ทางฝั่งไทยนี่ได้ อ่า ใส่แม่นยำแน่นอนเนาะว่าอาจจะบ่แม่น เพราะว่าบ่ได้ลงไปในจุดเกิดเหตุ แต่ว่าก็ยังบ่การันตีว่าจะเป็นของฝ่ายใด แต่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ออกมายืนยันว่าอาจจะบ่แม่นของเพิ่นแน่นอนนะทุกคนจ้ะ ซึ่งทางฝั่งกัมพูชานี่ก็คือยังเงียบกริบเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่โอ้หดหู่ใจหลายนะคะ หดหู่ใจเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือ หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าการลัก อ่า ลักลอบหรือว่าอยากจะใส่ร้ายป้ายสีนี่มันก็มีอยู่หลายพื้นฐานอยู่นะคะ ก็ขอ คือเห็นแล้วมันหดหู่ใจนะทุกคนเนาะ หดหู่ใจมากๆเลย เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ บ่คิดบ่ฝันนั่นแหละ ถ้าหากว่าโดยเฉพาะเนาะ จะมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแพรว่าจะให้เบิ่งเนาะ ซึ่ง อ่า ชนเผ่า ของลาวเนาะ จะมีหมู่บ้านหนึ่งที่เพิ่นน่ะออกไปยืนเบิ่ง ในเหตุการณ์ที่ อืม ไทยกับ กัมพูชาน่ะ ปะทะกันเนาะ และก็จะมี อ่า ทางฝั่งลาวนี่ก็ออกไปยืนเบิ่ง แล้วก็ไปยืนฟังเสียงลูกปืน เสียงระเบิด เสียงการสู้รบกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปไปพร้อมๆกันจ้ะ นั่นนะทุกคนทุกท่านค่ะก็ได้เบิ่งได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่แพรว่าได้ไปเห็นคลิปแล้วก็ได้นำมาเล่าสู่พี่ๆ เอฟ ซี ฟังนะคะว่าเหตุการณ์นี้คือบ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดเนาะ เพิ่นก็บ่ได้บอกรายละเอียด แต่ที่มีออกมาตามสื่อต่างๆนั่นก็คือจำปาสักเนาะ ว่ามีลูกปืนใหญ่ประมาณอยู่สิบลูกได้ตกลงไปใส่เหตุการณ์ไฟไหม้และบางข่าวก็รายงานว่าเหตุการณ์ไฟไหม้นี้เกิดจากการไฟฟ้าลัดวงจรเนาะ แต่บางคนก็บอกว่า ตกลงใส่จริงนะคะทุกคน คือทางลาวเฮาก็ได้ออกมาแจ้งการตามที่น้องแพรวาได้อ่านให้ทุกคนฟังหั้นแหละค่ะว่า อ่า เป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้ชี้แจงในแบบเรื่องราวคร่าวๆ แต่ก็ยังบ่มีอิหยังที่จะเคร่งครัด เพราะว่าหนึ่งคือบ่อยากจะให้มันเป็นปัญหาใหญ่นะทุกคน หรือว่าปัญหาระหว่างที่แบบว่าเป็นการขัดแย้งเนาะ เพราะว่าแพรวาก็เชื่อใน อ่า ทางลาวเราเพิ่นก็บ่อยากจะไปเป็นแบบว่า อ่า จุดกลางเนาะ เพราะว่าเพิ่นรู้อยู่ว่านี่มันมันเป็นปัญหาระดับใหญ่นะ เพราะว่าคนลาวส่วนเพิ่นก็จะคิดแบบรายละเอียดเดี๋ยวจะว่าอ่า ใส่ร้ายหรือว่าอิหยังนะทุกคนแต่ว่าก็ออกมานี่ แต่ว่าพี่น้องประชาชนคนลาวเนี่ย ก็คือจะรู้อยู่แล้วเนาะบางคนก็บอกว่าอ้าวตกลงตกลงแล้วอ่าลาวตั๋วไทย อ่าไทยตั๋วลาวหรือเขมรตั๋วลาวหรือว่าลาวตั๋วลาวเองกันแน่เนาะก็สิมีคอมเมนต์หลายๆคนนะที่เพิ่นได้อ่าออกมาคอมเมนต์และก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์นะทุกคนในความคิดของแพรวานะ ถ้าไม่มีความเป็นจริงนะทุกคนก็คือสิบ่มีออกมาแจ้งแบบนี้เนาะแต่ว่าก็รู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์การอันนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะ เพื่อที่จะบ่ให้แบบว่า เป็นข่าวโด่งดังและก็จะบ่นำอ่าพาความเดือดร้อนมาให้ตัวเพิ่นเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่แพรวาได้เล่าได้เว้าไปนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยเอามาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะแต่ทางบ้านน้องแพรวาเนี่ยคือจะบ่ปานใดนะคะ เพราะว่ามันมันห่างไกลมากๆเนาะก็ขอบคุณนะคะพี่ๆ เอฟ ซี นะคะสำหรับความห่วงใยที่มอบให้นะคะแพรวาก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะแล้วก็แพรวาก็ขอเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้พี่ๆอ่าตามชายแดนนะทุกคนทุกท่านเนาะปลอดภัยเนาะและก็เชื่อเลยค่ะว่า จริงๆก็ไม่มีใครอยากจะยอมแหละอย่างที่แพรวาได้เคยกล่าวไปเนาะแต่ว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาก็ถล่มเราแล้วก็เหมือนกับว่าเหยียดเราเหยียบหยามศักดิ์ศรีของเรานะทุกคนกะบ่ยอมแพ้เนาะทางฝั่งของเขาเองก็ พยายามที่จะ ท่องคาถามหานิยมอะไรต่างๆ นานานายพลนายพันนะทุกคนก็ออกมา ต่อต้านเนาะแล้วก็ออกมา ขอร้องให้หยุดทั้งที่เขาเป็นคนเริ่มก่อนนะ แต่ว่าพอได้รับผลเสียหายกลับจะให้หยุดง่ายๆ โดยที่ยังบ่มีเรื่องเจรจากัน อันนี้ก็คือต้องว่ากันไปนะคะ โอเคนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะคลิปนี้พี่นี้นะคะแพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ